อันนี้เป็นหมู่บ้านประดาฮะประดากที่ว่า แปลว่าอินทตตากะ นะในอดีตแต่ว่าพอกลายมาเป็นภาษาถิ่นก็เรียกประดาประดากันง่ายๆไปนะ อุ้ยสาวสวยดีตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายไก่ย่างกับปลาย่างนะครับ สวยดีนะครับเย็นๆสบายๆคนละเรื่องกับประดาที่ผมเคยมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วโดยสิ้นเชิง นะครับ คนก็จะชอบมา กินอาหารพื้นๆเช่นไก่ย่างปลาย่างอะไรพวกนี้อาหารบ้านๆแล้วก็เราก็เจอบ้านสวยๆนะ หวังว่าเขาจะพาเราจอดไปตรงที่จุดมีบ้านเก่าๆ จะได้ถือโอกาส ถ่ายรูปบ้านเก่าๆส่งบ้านเขมรโบราณนะว่า อยากจะมาทำวิจัย ไปทำไม สะอาดแบบแต่แก ยังจะแต่โบราณไหม ตอนนี้กำลังมองหาร้านที่ นั่งกินนมกินอะไรได้โอ้แม่ค้าสวยๆแม่ค้าสวยๆ แม่ค้าสวยๆอ๋อ อ๋อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นทำน้ำตาลหรือเปล่าไม่แน่นะครับ นี่เขาจะมาขาย น้องเขามาขายขนม ขายตุ๊กตาแล้วก็มีคนสีซอ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปกินขนมกันนะครับ